คราวใดเนี่ยเขาจะกำหนดให้สสคุมคนมาอย่างผมเนี่ยอยู่โคราชใช่ไหมเขตผมเนี่ยเอามา 5,000 คนหรือเอามา500 คนเนี่ย ต้องครบตามนั้น เพราะฉะนั้นคนที่มาน่ะมันเห็นเพียงแต่ภาพที่ออกมากว้างๆ ไปปากช่องโบนันซ่าเนี่ยมันมีเป็นจริงไม่กี่คนนะครับ เรื่องหมอเหวงหมออะไรเนี่ยผมเคยทำงานเป็นสมาพันธ์ประชาธิปไตยมาด้วยกันผมรู้ดีเพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเมื่อทหารทำจริงเนี่ย ผมว่ากองทัพเนี่ย เขาเป็นหน่วยจัดตั้งที่ มีพลังที่สุดในสังคมไทยนะ ถ้าเขาทำอะไรลงไปเนี่ย แม้ตำรวจยังไม่กล้าสู้เขาเลย ตำรวจนี่ทักษิณเอามาได้เกือบหมดนะแต่เขาเฉยเลย เขารอนายใหม่เท่านั้นเองพวกนี้เนี่ย เขาไม่กล้าต่อสู้หรอกนะผมไม่เชื่อเลยว่าทหารก็เป็นลูกหลานประชาชนผมเชื่อประโยคนี้แต่ว่าทหารจะมาสู้เนี่ย อะไรพวกชาวบ้านกับทหารจะรวมกันมาสู้พวกเราเนี่ยผมไม่เชื่อเลยนะ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ผม ธรรมะย่อมชนะอธรรมผมเชื่อเลย
แต่มันช้าครับมันช้ามันช้า
ผมไม่รู้จะตอบประโยคอะไรนะ
ช้ามาก
มันอาจจะช้ามันก็ช้าอย่างที่เราเห็นกันน่ะมันทำอย่างใจไม่ได้นะ ผมคนอยู่ในเหตุการณ์น่ะมันจะบอกว่า สิ้นเดือนเมษาปฏิวัติได้ไหม ไม่มีใครตอบท่านได้ว่าปฏิวัติได้ไหม มันมีกลไกหลายอย่าง นะกลไกหลายอย่างต้องพร้อมกันทุกฝ่าย มันมีการประสานกันอยู่ไหม ผมว่ามันมีนะ
ปกติพันเอกทั้งหลายนี่90กว่าคนเนี่ย
ครับ
สามารถปฏิวัติได้พันเอกพิเศษ
แล้ว ผมเคยคุยกับนายทหารไหม ผมคุยมากกว่า10 คน เขาพูดยังไงเนี่ย เขาบอกแต่ว่ากำลังทำการบ้านอยู่ พลเอกสะพรั่งเนี่ย
รู้จักดีชอบมาก
เราให้เขาออกมาทีวีนะเขาบอก อาจารย์ผมไม่ทำหรอกผมคอยทำงานใหญ่กว่านี้เขาพูดแค่นี้เข้าใจไหมครับผมไม่อยากพูดอะไรมากนะครับ
คราวที่แล้วผมนึกว่าคุณสะพังจะเข้าไปนะเรียบร้อยเลยแต่คุณสะพังเขารู้ก่อนจากเชียงใหม่เนี่ยคุณสะพังกับผมเนี่ยคุยกันภาษาดอกไม้ แต่แล้วพอไปกรุงเทพผมก็นึกว่าจะไปล้างได้ลงท้ายเขารู้แก้วก่อนเขาก็เลยปัดแก้วออกไปคุณสะพังเลยตก
ครับ
คุณสะพังเป็นคนดีตอนนี้ก็มี พลตำรวจเอกคนหนึ่งเป็นมือปราบทั้งหลายเนี่ยก็ดีจากเหนือ แต่ก็เป็น ทางเหนือผมอยู่ในหมู่บ้าน ไอ้เชียงใหม่เนี่ย เกือบทั้ง หมู่บ้านเลยเล่นงานผมทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ทั้งที่ผมไม่ใช่เสื้อเหลืองที่แท้จริง
เรื่องพลตำรวจโทคนหนึ่ง ชื่อชัยยะนะที่เขาเป็นผู้บัญชาการที่เชียงใหม่นะ
อืม
เขามาเล่าให้ผมฟังหมดแล้วว่าเชียงใหม่เป็นยังไงแม่ฮ่องสอนเป็นยังไง เชียงรายเป็นยังไง ผมเข้าใจว่า
เชียงรายทั้งจังหวัด
เสื้อแดงก็ไม่เป็นจริงครับ ผมเชื่อนายตำรวจคนนี้มากเพราะว่าเขาเป็นพันธมิตรทองเนื้อแท้เลยเขาถูกย้ายด่วน มาเป็นเจรตำรวจนะตอนนี้ ครับ ผม บางอย่างท่านถามมาเนี่ย ท่านพูดถูกแต่ว่าบทสรุปเนี่ยผมว่าธรรมะต้องชนะอธรรมครับผมสรุปได้แค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ มีคำถามอีกไหมครับที่ใครจะถามครับ คำถามเดี๋ยวนะพี่
ขอโทษนะขอบคุณค่ะที่ให้คำถามไม่ต้องอะค่ะ
โอเค
ที่ได้ข่าวว่าเขมรลาว
ข้างหลังไม่ได้ยิน ต้องพูด
อ๋อ
เขาจะได้ยิน
ค่ะ
พูดไปแล้วไม่มีใครจับหรอก
ที่ว่ามีกำลังจาก ชายแดนนะคะเขมรลาวพม่า หรือว่า ไอประเทศใกล้เคียงของที่ติดกับเรานะคะที่เขาเห็นว่ามี ต้อนกำลังเข้ามาเพื่อจะช่วย ฝ่ายตรงกันข้ามฝ่ายคือว่าช่วยทักษิณนะคะเป็นและมีผลยังไงมั่งคะอันเนี้ย
ผมเคยพูดนะฮะออกรายการทีวี ว่า อดีตนายกรัฐมนตรีไทยที่ออกไปต่างประเทศนะ ไปฝึกกองกำลังไว้ 5,000 คนตอนนี้ส่งเข้ามากรุงเทพแล้ว ในตอนนั้นเนี่ย โฆษกกระทรวงกลาโหมของรัฐบาลเขมรเนี่ยตอบโต้คำพูดของผมทันทีเลยว่า ผมพูดไม่เป็นความจริงรัฐบาลกัมพูชาขอปฏิเสธ ผมยังยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะว่า ผมมีหลักฐานสองอย่างหนึ่ง ทหารที่ขับรถให้เจ้านโรดมศรีหนุ เขาเป็นคนให้ข้อมูลผม เขาอยู่รับใช้เจ้านโรดมศรีหนุจนเกษียณ มาให้ข้อมูลผม สองเนี่ย เขมรฮุนเซนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นคนที่
ทักษิณ
ไ
ปั้นขึ้นมา
อเวียดนามหนุนหลังแล้วทักษิณปั้นขึ้นมา ทีนี้ ผมไม่รู้จะทำไงพอโฆษกกระทรวงกลาโหม ผมเลยวานเขามาออกรายการภาษาเขมรรายการวิทยุนะ แล้วใส่ไอ้โม่งอ่ะใครได้ดูบ้างครับ เนี่ย แล้วเขาบอกว่าเป็นจริงเขายอมรับว่าเป็นจริงเป็นจริงดังผมพูดพวกผมไม่เป็นจริงไงผมเอามาจากคุณที่พูดให้ผมฟังผมเอามาออกรายการ นะ ผมที่ถามผมว่า ลาวไม่ใช่ครับ ลาวไม่รับเสื้อแดงครับ
เรา
แล้วพม่าก็ไม่ใช่ครับยิ่งองซานซูจีพม่าจะเปิดประเทศไม่ใช่ครับมาเลเซียไม่ใช่ครับเขมรใช่ครับมีชาติเดียวครับ
ชาติเดียว
ในตอนนี้
กระจอก
เขมรกับฮุนเซนและเขมรกับสุเทพเนี่ยเขมรเป็นได้เป็นมิตรได้ทุกคนประชาธิปัตย์ก็เป็นได้นะเป็นเข้าทางสายสุเทพ เพื่อไทยเขาเป็นได้ เพราะฉะนั้น เขาวางแผนที่จะเอาแร่ในพื้นที่ทับซ้อน นะ แร่ที่สำคัญที่สุดคือแร่ของการพลังงานพวกน้ำมันกับก๊าซอันนี้จะเป็นข่าวใหญ่ ผมยังเคยคิดว่าบริษัทที่มีชื่อเสียงในอเมริกาเนี่ย จะไปขุดแก๊สธรรมชาติและน้ำมันในอ่าวไทยตรงพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย รัฐบาลไทย น่าจะมีอะไรต่อรองเขาบ้างอย่างคุณฉลาดก็บอกผมมา บอกว่า เราน่าจะต่อรองกับ รัฐบาลไทยว่า ในปีหนึ่งเนี่ย ขอให้คนมาทำงานในสหรัฐได้ปีละ 100,000 ถึง 200,000 คนให้เข้าเมืองได้ง่าย
Good idea.
เหมือนพวกมุสลิมในนี้มาได้อย่างมากเลยพวกเจ้าของบ่อน้ำมันเนี่ยตอนนี้ ไอ้ อะไรโบสถ์ของเขาเรียกอะไรนะมัสยิดของมุสลิมใช่ไหมเต็มอเมริกาเลยอินเดียก็เข้ามาได้มาก แต่ของไทยไม่มาต่อรองเลยคนที่ไปพูดต่อรองเนี่ยเอาแต่เงินเข้ากระเป๋าตัวเองไม่ยอมต่อรองเพื่อพี่น้องประชาชนไทยเลย ผมต้องการเรื่องนี้อย่างมากเลยฮะ เดี๋ยวผมเรียบเรียงคำพูดดีๆแล้วผมจะ ลองกดเว็บไซต์ศึกษาดูแล้วจะบอกรายการ ASTV ว่า บริษัทพวกน้ำมันในอเมริกาเนี่ยพวกแก๊สในอเมริกาเนี่ยควรจะ เห็นแก่ประเทศไทยและรัฐบาลไทยควรจะเอาประโยชน์ของชาติก็คือต่อรองให้คนไทยมาอยู่ในอเมริกาได้อย่างสะดวกสักกี่แสนคนว่ามาต่อปีนะ อย่างนี้เราถึงจะ ไม่ใช่มาตอนนี้เนี่ยเข้ามายากนะเข้ามายากแล้ว วันนี้ผมไปคุยกับ พี่อาร์ตที่พาผมไปวันนี้บอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยพี่สุมาลีเนี่ยต้องแต่งงานหลายครั้งอ่ะเพื่อกลไกอะไรนะช่วยคนอ่ะคนไทยอ่ะ
ช่วยคน ได้กรีนคาร์ด
มันอะไรเป็นแบบนี้ผมอยากให้ รัฐบาลไทย ดูแลมากกว่านี้ครับต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของชาติครับ
ใครคือรัฐบาลไทยครับ
อะไรนะ
ใครคือรัฐบาลไทยที่ท่านพูด
รัฐบาลไทยครับ
นั่นคนไหนอ่ะรัฐบาลไหนอ่ะ
คือรัฐบา
รัฐบาลนี้เขาจะมาเจรจาเหรอครับ
ลไหนก็ได้ก็ควรจะ
ในอนาคต
ในอนาคต
ทำในอนาคตไงฮะ
คืออย่างนี้วิธีคิดของที่อาจารย์
ถ้าเราไม่ ทำอะไร
สมเกียรติพูดเนี่ยกรณีแบบไอ้ฟิลิปปินส์เนี่ย เขาสร้างแรงงานเขาสร้างพยาบาลเนี่ยนะส่งไปญี่ปุ่นปีหนึ่ง200,000 คน คือมันชัดเจนเลยว่าไปไม่ใช่เป็นไปขายแรงงานไปแบกหรือไปอะไรไปขุดดินอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีวิธีคิดที่จะสร้างคนและไปสร้างเงินที่มากขึ้น แต่ประเทศเราเนี่ยมันเนี่ยผู้นำไม่คิด พอไม่คิดปั๊บก็ไม่มีการต่อรองเหมือนท่อเนี่ยไอ ท่อจากพม่ามาเมืองไทยเนี่ยก็เป็นบริษัทของอเมริกันบริษัทเชฟรอน อเมยูนิคาล ซึ่งอย่างเงี้ยคือหมายว่าไอ้ทุกๆอย่างอย่างนี้ประเทศไทยควรจะได้ผลประโยชน์มากกว่านี้ หรือง่ายๆเลยก็ได้ว่าปตท.ทันทีที่แปรรูปเนี่ยจากกำไร 20,000 ล้านเป็น 200,000 ล้านเนี่ยถามว่า 200,000 ล้านเนี่ยมันตกไปถึงประชาชนเท่าไหร่ วันนี้คนไทยน้ำมันแพงมากนะน้ำมันเบนซินเนี่ยเกือบ40 บาทแล้ว ก็ที่มาเลเซีย18 บาทพม่า24 บาท
นอกจากเราเปลี่ยนรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของเรา
ก็ใช่ครับนี่ก็เลยบอกว่านี่คือประเด็นว่าทำไมเราต้องยึดอำนาจรัฐ
ไม่ อันนี้เราพูดเรื่องรัฐบาลที่มาจากการ ยุทธศาสตร์ของพันธมิตร3ข้อนะ
ถูกต้อง
มาจาก3ข้อนั้นเราไม่พูดถึงรัฐบาลขี้หมาหรอกที่อื่นหรอก เราพูดถึงรัฐบาลที่ว่าจะเกิดขึ้น เราต้องการให้คนที่มาอยู่คนไทยที่มาอยู่ในอเมริกาเนี่ยส่งเงินไปบ้านเกิดเมืองนอนของเรามันก็เจริญขึ้นเหมือนกัน คนที่มาสุขสบายในเมืองนี้เนี่ยควรจะแบ่งความสุขไปให้ คนจนหรือญาติพี่น้องของเราบ้างนะ มันก็จะทำให้ประเทศเจริญขึ้นเหมือนหลายๆประเทศนะที่เขามีอำนาจต่อรองเขาไม่ใช่ว่าไปอันนี้ให้ผมกี่เปอร์เซ็นต์เอาเข้าเป๋าตัวเองอย่างทักษิณเนี่ยที่ผมอ่านคดีเนี่ยมันเป็นหอบๆเลยคดีจนไม่รู้ว่าคดีอะไรนะเขาทำผิดทุกคดีนะ ทักษิณเนี่ย ไอ้สนอเทียนทองเคยมา
ขึ้นเวทีพันธมิตร
พูดขึ้นเวทีพันธมิตรบอกว่าเขาเอา 10% ทุกโครงการเนี่ยเฉพาะตัวคุณหญิงนะคุณหญิงพจมานน่ะเขาเอา 10% ทุกโครงการเลย ท่านรู้ว่างบประมาณของประเทศเท่าไหร่ 2.2 ล้าน ล้านล้านนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นผมถึงบอกว่าผมไม่อยากพูด ว่าเขาเลวไงแต่ผมคิดว่า เราต้องพูดไกลกว่าทักษิณแล้วแต่เราเบื้องต้นของทักษิณเนี่ยคือปัญหาของชาติเรารู้ แล้วก็วิธีคิดของทักษิณเนี่ย เขาคบคนหลายฝ่ายทั้งรุนแรงและไม่รุนแรงใช่ไหมเดี๋ยวก็ใช้รุนแรงเดี๋ยวเขาก็ใช้พวกไอ้หญิงสาวมาเราจนไม่รู้ คนเป็นอะไรอย่างธิดาเนี่ย ธิดาเมียหมอเหวงเนี่ยเป็นคนแบบไหนคนก็รู้อยู่นะ เขาผมเคยทำงานด้วยนะ คุณธิดาเนี่ยเคยมาเสนอ paper เรื่องพระมหากษัตริย์ เสนอว่ายังไงเนี่ยอย่าให้ผมพูดเลยนะ เขาเสนอเป็นเอกสารที่เขาเขียนขึ้นโดยใช้นามแฝง ผมเลยเคยคัดมาลงในวารสารเลย ในวารสารเนชั่นที่ผมเขียน The Nation อยู่11 ปีนะเขียน The Nation พอผมเป็นสสแล้วผมเลิกเขียนเลยเดี๋ยวผมจะไม่เป็นกลางนะผมเขียนโดยเปิดเผยชื่อใช้ชื่อจริงเลย แล้วผมเขียน The Nation เนี่ย ทำให้ The Nation เนี่ย เขารู้สึกว่างานเขียนของผมเนี่ย มีคุณค่าที่ไป เอาเรื่องชนบทแล้วเรื่องที่ทำลายความมั่นคงมาเขียน ผมยืนยันว่า ทักษิณเนี่ย ผมไม่กล้าพูดนะผมเอาการเทศของหลวงตามาพูดดีกว่า เขาหวังเป็นประธานาธิบดีครับ ผมไม่ได้พูดเองนะเอาคำพูดของหลวงตามา พูดว่าเขาหวังเป็นประธานาธิบดีทีนี้สุเทพเทือกสุบรรณน่ะไปด่าทักษิณว่าจะมาเป็นประธานาธิบดีหรืออย่างไรทักษิณไปฟ้องศาลศาลฎีกายกฟ้องบอกว่าคุณก็มีพฤติกรรมเช่นนั้นเองโอ้ย แสบเลยตอนนี้ศาลฎีกาเขาเข้าข้างพวกเรานะเขาไม่ใช่เข้าข้างนะเขาตามข้อเท็จจริงเขายุติธรรมแล้ว ผมถึงบอกว่า ผมไม่กล้าพูดเอง อย่างผมเนี่ยพยายามคัดลอกของสติวลักษณ์เนี่ย ที่บอกว่า ถ้าพระมหากษัตริย์อะไรนะ ผมเห็นว่าวิธีการแบบทักษิณไปไม่รอด แต่ถ้าทักษิณปกครองอยู่สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไปไม่รอด เห็นไหมเขาเขียนไว้อย่างนี้ ผมเชื่อว่า 3-4 คนเนี่ยและศาลเนี่ย เขาเล็งเห็นหมดแล้ว แต่พวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำบ่อยว่าทักษิณอยากเป็นประธานาธิบดีหรอกนะ ผมคิดว่าทุกคนรู้หมด แล้วคนอยากเป็นอย่างนี้น่ะ เขาต้องทำอะไรบ้าง ท่านก็ย่อมรู้อยู่ เพราะฉะนั้น ล้มเจ้าหรือ ไม่มี หมวดขององคมนตรีใช่ไหมที่หมอเหวงร่างรัฐธรรมนูญน่ะไม่มีหมวดองคมนตรีไม่มีพลเอกเปรมแหละที่ไปล้อมพลเอกเปรมไว้ช่วงนั้นน่ะ ผมเห็น